สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธันวาม.1คุณอยากจะดูคลิปของผมไหม
แล้วก็กดไลค์
กดไลค์กดใช้ไม่อย่างนั้นกูจะ
กูจะ subscribe บักเหี้ย
ไปบุกบ้านมึง
เริ่มเลยครับ
ไอ้กูพูดเหี้ยเหี้ย
บัว
ให้กูพูดดีบักเหี้ย
อ้าวหัวหน้าครับ
บัวไปงอแงเขา
คุณ พวกเรามี3 คน
What the hell? What are you doing?
ไม่รู้เหมือนกันครับเพื่อนผมพูดอะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้
เอเลี่ยน
มาเลยครับคุณเลือกอะไรหัวหน้า เอาตัวนี้ไหมครับไอตัวนี้ซาติเกะพูดดิ
เสือก ซาจิเกะ
ถ้ามึงเกวันนี้นะกูจะฆ่ามึง
รู้ไหมครับซาติเกะเป็นเกย์กับเราตัว
มันคือกระเทย
มา
มึงอย่าพูดเสียงดังดีกว่าอย่าคนดูไม่ดูช่องเราไอ้เหี้ย
เออ
ถ้าพูดเสียงดังเขาไม่ดูแน่นอน
ก็ดี
ถ้ามึงไม่ดูกูจะตัดตัวมึง
แล้วก็ผู้ติดตามของกูศูนย์เลย
ก็ดี
มึงทำให้กูเสียงดังยิ่งหายเลย
ดี ไอ้แก้วมึงเงียบเลย
อย่าทำเสียงดังไอ้แก้วกูพูดคุยแล้วอัน มึงกากยังวะเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
มีพวกเรา3 คนนะครับเราเล่นเกม3 คนกัน
อ้าว
มีคนไหนกากที่สุดในโลกเล่นไม่เป็นในเกมนี้ ยกมือ
เสือก
กูเล่นเป็นอยู่นะใครเล่นไม่เล่นไม่เป็นไอ้แก้ว
มึงจะแปลงร่างทำไมเนี่ยไปจะไป
หัวหน้าก็แปลเล่าไม่ใช่เหรอหัวหน้า
ไอ้แก้วเงียบ
คุณรู้ครับทำไมผมต้องเรียกหัวหน้าครับเพราะว่ามันคือ
ไอ้เหี้ยแก้วกวน
มันคือหัวหน้าของผมครับคุณดู
ไอ้เกแก้วกำลังกวนเรา
อยาก
ปล่อยให้มันถ่ายวิดีโอที่บักเหี้ย
มันเล่นกู
ปล่อยให้มันถ่ายวิดีโอหน่อย
แกตายนี่ แกไม่รอดแน่
เอามังวะ
คุณดูครับรู้ไหมครับทำไมผมต้องเรียกหัวหน้าไอ้เพื่อนของผม
เพราะว่ามันเป็นลูกน้องของผมจริงๆครับผมจ้างมา100 ดอลลาร์
ว่าเป็นเกย์
บางคนเท่าๆอ่ะครับ
ไอ้ที่
เอ้ยปล่อยบาลัง
เฮ้ยดีนี่มันเป็นไปอย่างนี้บ้าง แล้ว
เออ
ขี้หู
กูบอกแล้วห้ามมึงเอาคืนถ้ามึงเอาสูงกูไม่ให้มึงเล่น ถ้ามึงเอาต่ำๆกูให้มึงเล่น บอกว่ามึงจะทำให้มันอีกแล้ว
มึงเองเหี้ย
เออนั่นแหละ
เกือบ
อยู่ดีๆเนี่ยกูดึงออกแล้วก็หักเลย ดีนะเอาเรื่องมันมาติด ถ้ามาติดกับกาวมันจะเป็นยังไงวะ ไม่ดินน้ำมันกูจะเป็นดินร้อนแล้วก็กาวจะเป็น ดินอะไรวะ
ยิงกาว
แล้วก็
ไอเดียไหมที่ยิงกาว
ไอ้เหี้ยกูจะตายแล้ว
โอ้ดูหัวหน้าอย่าเพิ่งตาย
หยุดเกได้ไหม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 
ไอ้เหี้ยกูตายเฉย
มา
กูแตกเลย เราจะไปถามชื่อ
โอเคครับเมื่อกี้หัวหน้าผมกากชิบหายเลยครับ
กูแตกเลยสัตว์
ลองบอกทุกคนดีครับ
กูแตกเลย
ผมไม่รู้ว่าผมจะสู้เก่งไม่รู้ไอ้เหี้ย
มาสิ
ตามมึงบ้าง
มาตามผมแล้วครับ
ไอ้มึงมา
อย่าไปใส่น้องมึง
ไอ้ปากมึงเปิด
ตอนนี้ผมมาใช้ตัวนี้ครับตัวหัวโหดของปนเลยตาหลง
อาปาก
ต้องรอนะ
ตาหลง มารอบนี้ผมจะสู้ไอ้ตัว
โอ้โห
จะสู้กับ
ยัดใส่จมูกมึงนะ
อะไรวะ เมื่อกี้ผมพูดผิดครับผมจะสู้กับไอ้ตัวเหมือนเดิมครับ ไอ้ที่หัวหน้ากากที่ชิบหายเลย
ไอ้เหี้ยแก้วน่ะมันยิงของมึงออก
มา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 
หัวหน้าครับคอยดูผมจะสู้เป็นแล้วนะหัวหน้าเอาเกมแข็งเกมแข็ง
เกมเน็ตปิงเน็ตปิง
ให้มันยิงเราไกลล่างก่อนไอ้เหี้ย
ลูน่าจัดการมันเลย
เอา มาดิมาดิ
ไอ้สัตว์ลูน่าเอาดิ
วันที
หัวหน้า
วัน
ครับ
วันพีซวี
ดูนะหัวหน้าดูผมนะผมแข็งแกร่งมากเลยหัวหน้า มาดิไอเด็กเป็ดไอ
จะบอกให้ทุกคนนะครับไอ้นี่อ่ะ
นั่นคือหุ่นยนต์บักเคียเลย
บอกให้ดูนะไอ้
นั่นคือบอท
อ๋อ
มันไม่ใช่คนจริงบักเคีย
มัน
บอกให้ ดูดีๆนะครับ
ตุ๊กแกสีม่วง
ไอ้นี่อ่ะมันเป็น
มึงอยากกูไม่จริงเลย
มันใช่นี่
มึงอยากจะให้หุ่นยนต์บอท นั่นคือตัวของฉันมึงอยากหุ่นยนต์
โอ้แตกไอ้เหี้ย หัวหน้าผมกำลังไกลล่างอยู่
ได้ลังยุ่งกับไอ้นี่เนี่ยมันเลยฆ่าพี่อ่ะเอ้ย
ผมจะระเบิดใส่มัน ตอนนี้เพื่อนผมกำลังฆ่ากับเพื่อนตัวเองเฉย
ไปก็
เฮ้ยไอ้ทันว่าเฮ้ยหัวหน้าเมื่อกี้ผมรู้ทันไอ้เมื่อกี้มาใช้พลังผมรู้ทัน เฮ้ย มันก็กลายร่างดิเฮ้ย กลายร่างดิเฮ้ย กลายร่างดิกลายร่างไหม
ใครมีคนขับบ้าง
ตอนนี้มันกลายร่างแล้ว
ใครมีคนขับกูเด็กนี่
ตอนนี้กลายร่างแล้ว
ใครมีคนขับ
เฮ้ยตีไม่โดน
ไอ้นั่นมี
อย่าดื้อ อย่าดื้ออย่าดื้อ
กูจะดื้อเหี้ยเลย
เห็นไหมครับคนดู
กูไม่ใช่ลูกมึงเสีย
เมื่อกี้เพื่อนผมเสียงดัง มีคนคนหนึ่งมาคุยกับผมเว้ย
ไอ้ธันวาเป็นเกย์
ไม่กูไม่รู้เหมือนกันมันเกย์ใช่
มึงไม่ใช่5 ปีเลย
เมื่อกี้ผมตัดออกครับโอ้โหกูโดนลุ่มกูโดนลุ่ม
ตาย
ผมมาเด็กอ๋อใครพูดวะ โอ้ยเยี่ยมคอมโบมันคอมโบ
เก่ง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 
หัวหน้าครับพูดหน่อยครับอย่าพูดนะครับอย่าพูดนะครับ เดี๋ยวคนดูเขาไม่ดูนะครับ
ไอ้เหี้ยนั่นมันทำท่าอะไรเนี่ย
ก็เฮียละ
มันทำท่าของเจเจ
หัวหน้าครับอย่าพูดคนดูนะครับมันโคตรลูกจิตเลยครับ
มึงก็โรคจิตบอกไอ้นี่
ก็เฮียละ
มึงมีลูกป้ามาตั้งเลยในโทรศัพท์มึง
โจเวียน
ถ้ากูเอารูปภาพนี้มาใส่ในคลิปมันจะ
โซเวียนไง
เปิดให้มันดูเลย
ให้มันดูให้เด็กมันดูอะเดี๋ยวเด็กมันหลับเอง
ไม่รู้เพื่อนผมพูดเหี้ยอะไรจังเลยชิบหาย
อย่าดูช่องนี้ครับ อย่าดูช่องนี้ดีมากเลยครับ อย่าดูช่องนี้ครับ กดไลค์ไลค์100ไลค์ไม่อย่างนั้น
100,000ไลค์
100,000ไลค์เลย ไม่อย่างนั้นกูจะไปบุกบ้านมึง
กูคิดว่า
โยนระเบิดใส่บ้านตัวเอง
คนดูครับอย่าไปเชื่อครับผมคิดว่าคนกดไลค์ผมเป็นศูนย์แน่นอนคุณ
กูรู้ตั้งนานแล้วไอ้เหี้ยว่าบ้านมึงอยู่ไหน
ก็คือฉันดูบ้านทุกคนในโลก
นี่ชนะแล้วครับผมคุณดู